นี่ไงมาอยู่ดิเฮีย เฮ้ย อากาศร้อนนะว่าไหม
User left your channel.
เอ้ย อย่าหาอะไรแก้ร้อนหน่อยปะวะ ไอ้กวก มาเปิดร้านแถวเนี้ย เองรู้หรือเปล่าว่าใครคุมอ่ะ หืม
แต่ <laughs> ลงมา มึงไปอีโมดเลยข้างบน
แกมาใหม่เหรอวะ
เก็บข้าวของ
ฉันไม่ค่อยเห็นหน้าเลยนะหน้าอ่อน มันต้องมีค่าคุ้มครองนะเว้ย ทีเนี้ย ฉันคุม วันเนี้ย เหมือนพนักงานกะคนก่อนอ่ะจะโชคดีนะ แต่เหมือนนายกับเราอ่ะจะดวงชงว่ะ สนใจแก้ชงเลยไหม
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยชอบชอบ
เฮ้ย เอาตังค่าคุ้มครองมาถ้าไม่อยากมีปัญหานะ
ทั้งตัวรวมบัญชีมีเท่าไหร่บอกดิ
User joined your channel.
ค่าคุ้มครองอ่ะมีเปล่า เฮ้ย ว่าแต่นายชื่ออะไรวะไอ้หน้าอ่อน ไอ้สัตว์พาราเมดิกมาได้ไงวะ
เฮีย ไอ้สัส
<coughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไร หาของซื้อของซื้อของ น้ำพริก ตาแม่ปลาดุกก็น่ากินเหมือนแล้วเนี่ย เฮ้ย ไอ้หน้าอ่อนแกชื่ออะไรสรุป พูดให้มันชัดถ้อยชัดคำหน่อยดิวะ
สัตว์เอ้ย
โว้ย
ไปปัดมือถือมันไปปัดมือถือมัน เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
<laughs> ไปแค่เก็บมือถือลงแกไม่อยากมีปัญหา เก็บไป เก็บดิ
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วใจเย็น
เฮ้ยเหี้ย
เฮียมีปืนนะพวกนั้นน่ะระวัง กูไปปาร์ครถก่อนเดี๋ยวรถหาย
User left your channel.
ไอ้เหี้ยเปิดตู้ดิ
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้กูคาปาร์คไว้มึงวิ่งไปหลังร้านเลย
เข้าห้องน้ำดีกว่าไป
User left your channel.
มีเหงื่อออกนิดหน่อยฝากดูลึกลัก เหี้ยนี่มันจะหาคนช่วยไอ้สัตว์
มึงจะไว้จะเทคก็เรื่องมึงเลย
User joined your channel.
พี่ครับพี่จะอยู่ตรงนี้นานไหมครับพี่
User in your channel timed out.
เฮ้ยมันไว้กลับไปเหี้ย
อะไรนะ
พี่จะอยู่ตรงนี้นานไหมครับพี่
จะนาน ไม่อะ
ไม่นานเหรอ แปลกยังไงครับพี่
ทำไมอะฉันอยู่ตรงนี้นานไม่ได้เหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าอยากรู้เฉยๆอยากรู้เฉยๆเห็นยืนอยู่นานแล้ว
ก็ไปเองพวก
ดูเหมือนว่าไอ้พนักงานในร้านอ่ะจะดวงดีนะแต่เหมือนพี่กับผมอ่ะจะดวงชงว่ะสนใจแก้ชงกับผมหน่อยเปล่า <laughs> โอ้ พี่อ่ะมาเยอะแยะวะ
<coughs> อ๋อโอเคเข้าใจ
พี่ไอทำไมวะพี่ส้นตีนติดคอพี่
จะสงสัยอะไรกับฉันนักหนาวะฮะ
เดี๋ยว
นายอยากยืน
โทษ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 
แต่ยืนตรงนี้ใช่ไหมจะได้ขยับ
ไม่ซีเรียสยืนนานๆเลยผมชอบอ่ะ เริ่มชอบพี่แล้วตอนแรกเริ่มแบบเอ้ยเริ่มแบบอยากจะไล่ไปไกลๆตอนนี้อยากให้อยู่นานๆแต่เกรงว่านิสัยของพี่อาจจะอยู่ได้ไม่นานเลยอุ๊ยโทษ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  เฮ้ยอย่าซีเรียสนะพี่นะขำๆนะพี่น้องพี่น้องพี่น้องคนกันเองคนกันเอง
ซีเรียสไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียสเนาะ
งั้นช่วยหลบหน่อยได้ไหมฉันจะสูบบุหรี่อ่ะ เนี่ยนะ
ไม่อ่ะมีปัญหาปะ
ไม่หลบเป็นไรป่ะพี่
บางมุมยังไงไม่รู้อ่ะ อย่าซีเรียสอย่าซีเรียส
ซีเรียสนะพี่นะ เออ
พร้อมยัง
เฮ้ยพร้อมแล้วไปไปพร้อมยัง พร้อมแล้วไปเลย จัดการซิลเลย
เห็นเหตุการณ์อีกก็ต้องยิงหรือเปล่า
มาเอาเลยนะ เอาเลยนะไป
กูรอข้างนอกกูรอข้างนอกรอมันออก ตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง นี่
ตบสวยสวยสวยยิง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 นี่ด้วยยิงนี่ด้วย
บอกแล้วมึงอะดวงชง ซ้ำ
หนีไปกบดาน ซ้ำหัวซ้ำหัวซ้ำหัวเร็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 ว
ไป